แอร์ภัณฑิลานุ่งวันพีซท่อนล่างเว้าสูงแซ่บถึงใจ นับวันออร่าว่าที่เจ้าสาวก็ยิ่งจับสำหรับแอร์ภัณฑิลาฟูกลิ่น หลังจากที่ถูกแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานไปแล้ว แอร์ก็ดูสวยวันสวยคืน พร้อมเป็นเจ้าสาวแล้ว แถมเรื่องความเซ็กซี่ของแอร์ที่จะมีความแซ่บขึ้นเรื่อยๆ โดยล่าสุดแอร์ภัณฑิลาได้โพสต์ภาพใส่ชุดว่ายน้ำวันพีซลงอินสตาแกรม @bunnyair พร้อมกับแคปชั่นว่าหน้าร้อนตามมาหาแอร์น่ารักแบบแกตามหาที่ไหนอะงานนี้ไม่รู้จะโฟกัสอะไรก่อนดีเลย เพราะหน้าคนใส่ก็สวย แถมชุดก็แซบโชว์หุ่นเซ็กซี่ ท่อนล่างแซบถึงใจเว้าทั้งช่วงหน้าท้อง และกางเกงเว้าขาสูงทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันใหญ่เลยเช่น สวยชุดว่ายน้ำสีส้มจองแอร์คิดถึงด้วยครับผม สวยน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ ชุดว่ายน้ำสวยมาก หุ่นเกินเรื่องเกินราว เซิร์ฟวิ่งลุกเกินต้านนะ ขอไลน์ได้ปะฮ่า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 ขอขอบคุณภาพแอร์ภัณฑิลาภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ